ครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox Blox Fruits ครับ ซึ่งก็ไปแอบฟาร์มมา อ๋อวันนี้ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดเสียงเกมนะครับ เฮ้ย มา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  ตบตบเขาให้อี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 เอ้ยอีเอ้ยอีเอ้ยอีเอ้ย อ้อลืมบอกไปใช่ไหม ไปเปลี่ยนชุดมา เคยพาไปดู Robux ที่มันเป็นเศษเนี่ยเศษ Robux เศษ Robux ไม่เท่าไหร่หรอกพอซื้อของได้ประมาณอย่างหนึ่ง โอ้ยแมลงวัน โอ้ยมา มาถี่เกิน ทำไมแมลงวันถึงมาเนี่ย ในชีวิตจริงนะแมลงวัน ฉันต้องการฟาร์มาร์ท เอามาเลยมาเหยียบมาเหยียบมาเหยียบแมกมามาเหยียบแมกมาเออตุย เหยียบแมกมาตุย วันนี้ไม่มีคอนเทนต์อะไรอ่ะก็ แค่ฟาร์มไปเรื่อยเท่านั้นเอง เออลืมเลยลืม skill นี้ นี่อี อีตุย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 สักทีตุยสักทีตุยตุย level up รู้สึกเนาะว่า ตีมอนน่าเบื่อจังเลยจะไปทำ และแล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับ เออทำไมมันสั้นจังประมาณสองนาทีเองแล้วเนี่ย